นางสาวSIRINTRA PHUMNUMค่ะ รหัสนักศึกษา 6210110599 Checkpoint ที่ 3 นะคะ เป็นการแสดงตัวอักษรภาษาไทยบนจอ LCD ค่ะ จะเริ่มทำการ simulate นะคะ จะเห็นได้ว่ามีข้อความตัวอักษรทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ แสดงบนจอ LCD ค่ะ และเมื่อทำการกดสวิตช์นะคะ ข้อความก็จะเคลื่อนที่ไปทางด้านซ้าย และมีไฟ LED นั้นติดอยู่ และเมื่อทำการกดสวิตช์อีกครั้งหนึ่ง ข้อความก็จะเคลื่อนที่ไปยังทางด้านขวา และไฟ LED ก็จะดับค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวโค้ดค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะกำหนดให้ค่า left และค่า check นั้นมีค่าเท่ากับ 0 ก็จะไม่ตรงตามเงื่อนไขที่ 1 และเงื่อนไขที่ 2 นะคะ ในตอนแรกนะคะ ไฟ LED ก็จะดับหรือมีค่าเป็น low อยู่นะคะ และเมื่อเราทำการกดสวิตช์ค่า input หรือค่า pin 12 นั้นมีค่าเป็น 1 จึงทำให้ไฟ LED หรือ output pin ที่ 3 นั้นมีค่าเป็น 1 หรือมีค่า high เราจึงเปลี่ยนค่าให้ค่า left และค่า check นั้นมีค่าเป็น 1 ก็จะเข้าเงื่อนไข if หรือเงื่อนไขที่ 1 จึงทำให้ข้อความนั้นเคลื่อนที่ไปทางด้านซ้ายด้วยคำสั่ง lcd.scroll display left ค่ะ และเมื่อทำการกดสวิตช์อีกครั้งหนึ่งนะคะ จะทำให้ตรงตามเงื่อนไขสุดท้ายก็คือ ค่า input นั้นมีค่าเป็น high และค่า output นั้นมีค่าเป็น high จึงทำให้ไฟนั้นดับหรือมีค่าเป็น low และกำหนดค่า left และ check เป็น 0 กับ 1 ก็จะตรงกับเงื่อนไขที่ 2 จึงทำให้ข้อความนั้นเคลื่อนที่ไปทางด้านขวา หรือฝั่งตรงข้ามค่ะ ขอบคุณค่ะ